การปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ชื่อผลงาน รูปแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ On Demand โดยใช้เทคนิคการสอนห้องเรียนกลับด้าน Flip Classroom รายวิชา การตัดต่อภาพยนตร์ รหัสวิชา วสามสามสองแปดห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ ความเป็นมาและสภาพปัญหา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน โดยได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนเป็น ห้า รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนปกติที่โรงเรียน ออนไซต์ รูปแบบที่ สอง การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ ออนแอร์ รูปแบบที่ สาม การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ On Demand รูปแบบที่ สี่ การจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด ออนไลน์ รูปแบบที่ ห้า การจัดการเรียนการสอนด้วยการส่งเอกสารที่บ้าน On Hand โดยพิจารณาความพร้อมของนักเรียน ผู้ปกครองและครอบครัว เนื่องจากนักเรียนไม่มีความพร้อมด้านเครื่องมือสื่อสาร และเวลาในการเข้าเรียน เพราะนักเรียนบางคนต้องช่วยผู้ปกครองในการประกอบอาชีพ ไม่สามารถเรียนตามเวลาได้ และต้องตระหนักเรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพของนักเรียน ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเป็นสำคัญ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา จากความเป็นมาและสภาพปัญหาพบว่า รูปแบบการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ On Demand มีความเหมาะสมกับนักเรียนโรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ และมีความยืดหยุ่นสูง นักเรียนสามารถเรียนตอนไหนก็ได้เมื่อนักเรียนพร้อม และแนวคิดห้องเรียนกลับด้าน Flip Classroom เป็นเทคนิคการสอนที่สอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ On Demand โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องและเหมาะสมตามสภาพและบริบทของโรงเรียน และนักเรียนโรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางทักษะการตัดต่อภาพยนตร์ เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่เรียนรายวิชาการตัดต่อภาพยนตร์ รหัสวิชา วสามสามสองแปดห้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ร้อยละ หนึ่งร้อย ที่เรียนรายวิชาการตัดต่อภาพยนตร์ รหัสวิชา วสามสามสองแปดห้า สามารถจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การออกแบบผลงาน นวัตกรรม หนึ่ง เมื่อได้รับการเห็นชอบจากผู้บริหารโรงเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำระบบการจัดการสอนออนไลน์ โดยการเช่าเซิร์ฟเวอร์เพื่อเก็บฐานข้อมูล และระบุชื่อเว็บไซต์เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ที บี อาร์ สคูล ดอท เน็ต เพื่อเป็นลิงก์ในการเรียนการสอน สอง สร้างบัญชีรายชื่อนักเรียนและครู เพื่อกำหนดผู้ใช้และรหัสผ่าน สาม ครูผู้สอนสร้างรายวิชา กำหนดหน่วยการเรียน คัดเลือกเนื้อหา สื่อออนไลน์ ใบความรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม จาก ดี แอล ที วี จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จาก YouTube จาก โอ เบค Content Center จาก ครูพร้อม ดอท คอม สี่ ครูชี้แจงและสร้างข้อตกลง วิธีการเรียนรูปแบบ On Demand ให้แก่นักเรียน โดยการประชุมออนไลน์นักเรียนชั้นม หก สร้างกลุ่มแชท เพื่อรับฟังปัญหา การใช้งาน และวิธีการแก้ปัญหา ห้า แจ้งผู้ปกครองในการใช้รูปแบบการเรียนการสอน On Demand โดยให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเอง ผ่านเครื่องมือสื่อสารต่างๆ เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ เป็นต้น การดำเนินงานตามกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนเริ่มเรียนในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที บี อาร์ สคูล ดอท เน็ต หากมีปัญหาส่วนใด สามารถติดต่อครูผู้สอนผ่านแชทกลุ่มได้ สอง ครูตรวจใบงาน กิจกรรม ผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์ สาม นักเรียนตรวจสอบคะแนนของตนเอง ผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์ สี่ ครูผู้สอนนัดประชุมออนไลน์ร่วมกัน ผ่านแชทกลุ่ม เพื่อสรุปเนื้อหาเป็นรายหน่วยการเรียน ห้า ทดสอบหลังเรียนประจำหน่วยการเรียน ในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ หก ทดสอบกลางภาคเรียน ปลายภาคเรียนโดยใช้ Google Form ลงชื่อเข้าใช้ผ่านอีเมลองค์กรของนักเรียน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องและเหมาะสมตามสภาพและบริบทของโรงเรียน และนักเรียนโรงเรียนท่าศิลาวงศ์ราษฎร์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ สอง นักเรียนสามารถเรียนได้ตลอดเวลาตามศักยภาพของตนเอง และมีความยืดหยุ่น ปัจจัยความสำเร็จ สิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ หนึ่ง ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ สอง ครูผู้สอนสามารถสร้างบทเรียนในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ได้ครอบคลุมทั้งวิชา สาม นักเรียนสามารถเรียนได้ตลอดเวลาเมื่อพร้อม สี่ ผู้ปกครองให้ความสนใจในการติดตามนักเรียนในการเข้าเรียนผ่านระบบการเรียนการสอนออนไลน์ บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ครูผู้สอนสามารถสร้างบทเรียน กำหนดสื่อ ใบความรู้ ใบงาน การตรวจงานได้ด้วยตนเอง สอง นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงบทเรียนผ่านทางเว็บไซต์เดียว สามารถเรียนได้ทุกวิชา การเผยแพร่ หนึ่ง มีการขยายผลให้ครูในโรงเรียน ในการสร้างบทเรียนในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ สอง อบรมการใช้งานและเข้าเรียนของระบบการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียน สาม ผู้ปกครองสามารถติดตามผลการเรียนและส่งใบงานได้
ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ปรับปรุงรูปแบบการจัดเรียนการสอนมาเป็นรูปแบบ On Demand ซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ นักเรียนหลายๆคนชอบ เพราะเนื่องจากเข้าไปเรียนเว็บไซต์เดียว สามารถเรียนได้ครบทุกวิชา เรียนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ หากมีปัญหาสามารถติดต่อคุณครูผ่านแชทออนไลน์ได้ค่ะ
จากที่ดิฉันได้เข้าเรียนรูปแบบการเรียนการสอนแบบ on demand เป็นการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่คุณครูประจำวิชา ได้รวบรวมสื่อต่างๆ เนื้อหาผ่านลิงก์ YouTube ซึ่งหนูสามารถเข้าไปดูซ้ำได้ สามารถทบทวนเนื้อหาความรู้ได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนราชศิลาบำรุงราษฎร์ส่วนใหญ่มีผู้ปกครองประกอบอาชีพประมง นักเรียนบางส่วนต้องช่วยเหลือผู้ปกครองในการประกอบอาชีพ ไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาได้ ระบบ on demand มีความยืดหยุ่น ซึ่งรูปแบบการเรียนการสอนแบบนี้เหมาะกับนักเรียนโรงเรียนราชศิลาบำรุงราษฎร์มากค่ะ